ยกซ้ายยกซ้าย ยกซ้ายยาว
ครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบาย การต่อใช้งานนะครับชุด โซลาร์เซลล์นะครับ รถเข็นเพื่อไปสูบน้ำรด ผักรด สวนต่างๆของเรานะครับ ตัวนี้ผมได้ ต่อวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับก็สามารถที่จะ ต่อใช้งานได้เลยนะครับ จุดแรกนะครับที่จะต้องต่อก็คือ ฝั่งทางด้านแผงนะครับก็จะเข้ามาด้านนี้นะครับบวกลบนะครับ โดยผมใส่เบรกเกอร์ไว้สามสิบสองแอมป์นะครับ สามารถรับได้ถึงสามแผงนะครับ ของ ซูเออร์ เอ็ม พี พี ที เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบแอมป์ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่งทางด้านแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ก็มีสายเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นสายต่อพ่วงนะครับ ตรงนี้ ก็นำมาต่อแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ บวกลบนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะมีสายเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อที่จะอนุกรมแบตให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็มาจ่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ บวกลบเหมือนกันนะครับ ส่วนเราจะสังเกตเห็นว่ามีสายพ่วงออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ทะลุออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนสวิตช์นะครับเบรกเกอร์สามตัวนี้ผมก็ ดัดแปลงใช้งานนะครับ แทนสวิตช์ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับก็นำเป็นเบรกเกอร์ไปเลย ผมได้ต่อพ่วงออกมานี่นะครับ ทะลุมาครับ มันก็จะเป็นเส้นเดียวกับแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับออกมาตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาต่อ สายของปั๊มน้ำนะครับเข้าไปนะครับ ผมได้เตรียมไว้เป็นจำนวน ยี่สิบ เมตรนะครับสายปั๊มน้ำ ก็บวกลบมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะต่อแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ปั๊มก็จะทำงานเลยนะครับ ปั๊มจะทำงาน ผ่านระบบแบตโดยตรงนะครับ ไม่ต้องผ่านชุด การทำงานของตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะทำงานหนักถ้าเรามาต่อ ตรงช่องเอาต์พุตตรงนี้นะครับ ส่วนช่องเอาต์พุตของผมนะครับก็มีช่อง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับบวกลบนะครับ แล้วก็ช่อง สิบสอง โวลต์ก็จะเป็นบวกลบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมีสัญลักษณ์บอกนะครับ บวกลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแบตบวกลบตัวนี้ก็จะเป็นของแผงนะครับที่มาจากเบรกเกอร์นะครับ ส่วนแสงสว่างระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็จะต่อเข้ามาที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นแค่สวิตช์ธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็เป็น เบรกเกอร์ของ สิบ สอง โวลต์ครับ ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ธรรมดานะครับ เพื่อให้ง่ายก็เลยใช้เป็นเบรกเกอร์ไปเลย ต่อง่ายดีนะครับ สองชุดนี้นะครับใช้เป็นระบบแสงสว่างเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ charger เราทำงานหนักนะครับ ให้ทำหน้าที่ชาร์จได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนการเซตค่านะครับก็ต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในส่วนของผมก็ขอจบการแนะนำการทำงาน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ